คุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็มาดูเรื่องของการต่อสู้หรือว่าการทำสงครามกับยาเสพติดนะครับซึ่งที่จังหวัดยะลาก็ได้มีการตรวจสารเสพติดจากกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ได้เข้าร่วมการประชุมประจำเดือนของอำเภอเมืองยะลานะครับโดยนายธราวุธช่วยเกิดนายอำเภอเมืองยะลาก็ได้สั่งให้ตรวจปัสสาวะของกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมทั้งสารวัตรกำนันแพทย์ประจำตำบลซึ่งผลการตรวจออกมานะครับก็ไม่พบสารเสพติดแต่ประการใดนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะเราก็ลองไปชมนะครับว่าการตรวจสารเสพติดของ กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอเมืองยะลาเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับการตรวจสารเสพติดครั้งนี้นะครับในพื้นที่อำเภอเมืองยะลาเนี่ยก็มีกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองสารวัตรกำนันแพทย์ประจำตำบลจำนวนแปดสิบเอ็ดหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอเมืองยะลารวมทั้งสิ้นสองร้อยแปดสิบเอ็ดคนเข้ารับการตรวจหาสารเสพติดหลังจากเสร็จสิ้นวาระการประชุมประจำเดือนของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับสำหรับการตรวจสารเสพติดครั้งนี้ทุกคนนะครับก็ต้องเข้ารับการตรวจนะฮะก็ไม่ทราบว่าท่านนายอำเภอได้แจ้งล่วงหน้าหรือไม่นะครับ ถ้าหากว่าไม่ได้แจ้งล่วงหน้าก็จะเป็นการดีนะครับเพราะว่าจะจะได้ไม่มีการเตรียมตัวกันมานะฮะ ซึ่งผลการตรวจสารเสพติดก็ผลปรากฏว่าไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะแต่อย่างใดนะครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับเพราะว่าถ้าหากกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ต่างๆยังมีสารเสพติดอยู่ก็ไม่รู้ว่า พี่น้องประชาชนจะอยู่กันยังไงนะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องชื่นชมกันนะครับโดยการตรวจสารเสพติดครั้งนี้ก็เป็นไปตามที่กระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานเครือข่ายได้ประกาศทำสงครามกับยาเสพติดนะครับโดยเพิ่มความเข้มข้นในการป้องกันปราบปรามรวมถึงรวมถึงการบำบัดรักษาฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติดให้คืนสู่สังคมนะฮะก็เป็นเรื่องของกระทรวงมหาดไทยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็มีหลายข่าวหลายคราวนะครับที่มี คนผู้คนคุ้มคลั่งจากการที่เสพสารเสพติดเข้าไปเสพยาเสพติดเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นการตรวจหาสารเสพติดของกำนันผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนันแพทย์ประจำตำบลในพื้นที่อำเภอเมืองยะลา แปดสิบเอ็ด หมู่บ้านนะครับสองร้อยแปดสิบเอ็ด คนนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจะให้การสนับสนุนนะครับโดยเฉพาะหากว่าไม่มีการแจ้งล่วงหน้าแล้วก็ยิ่งจะเป็นเรื่องที่ดีใหญ่นะครับเพราะว่าจะได้ช่วยกันนะครับช่วยกันในการที่จะป้องกันสกัดกั้นยาเสพติดตั้งแต่หน่วยงานที่สังกัดฝ่ายปกครองนะครับ ซึ่งกำนันผู้ใหญ่บ้านนี้ก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่า บุคลากรที่สำคัญของของกระทรวงมหาดไทยนะครับที่อยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่เบื้องต้นไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเสียเองก็ไม่รู้ว่า พี่น้องประชาชนจะฝากความหวังไว้กับใครนะครับโดยเฉพาะ พ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกหลานเยาวชนอยู่ใน ความดูแลเนี่ยเป็นเรื่องที่คิดมากคิดหนักนะครับถ้าหากว่ายาเสพติดหาง่ายยาเสพติดสามารถที่จะหาที่ไหนก็ได้นะครับเหมือนซื้อได้เหมือนลูกกวาดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ต้องช่วยๆกันนะครับขอบคุณที่ติดตามชมขอบคุณภาพข่าวจากเฮียบุ๋มยะลาขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของเรานะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ